สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพบกัน ในเรื่องของการจัดองค์ประกอบศิลป์นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูองค์ประกอบศิลป์ก่อน องค์ประกอบศิลป์ก็จะประกอบไปด้วย ทัศนธาตุที่มีจุด เส้น สี รูปร่าง รูปทรง แสงเงา ที่ว่าง พื้นผิว เมื่อนำมารวมกัน ก็จะเกิดเป็นภาพจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์นะคะ อ่า การจัดองค์ประกอบศิลป์ การจัดองค์ประกอบศิลป์ก็จะประกอบไปด้วย เอกภาพ ความสมดุล จุดเด่น ความกลมกลืน ความขัดแย้ง อ่า เอกภาพ เอกภาพก็คือการจัดวางองค์ประกอบทั้งหมด เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นกลุ่ม ก้อน กลมกลืนกัน อาจจะกระจัดกระจายบ้าง แต่ก็ยังดูให้ความรู้สึกว่า ยังเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน เป็นเรื่องราวเดียวกัน การสร้างเอกภาพสามารถสร้างได้หลายวิธี นะคะ เรามาดูภาพ อันนี้ก็เอกภาพก็คือการเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันในภาพ นะคะ ภาพที่สองก็ รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มก้อน อันนี้ก็ เป็นเส้น หลักการจัดความสมดุล ความสมดุลก็คือ ความเท่ากัน เสมอกัน มีน้ำหนักเท่ากัน มีความกลมกลืนพอเหมาะพอดี เป็นหลักการ เป็นหลักการจัดภาพที่สำคัญประการหนึ่งโดยยึดเอา ศูนย์กลางของภาพเป็นหลักแบ่งได้เป็นสองลักษณะก็คือ อ่ะความสมดุลอันนี้ก็คือภาพวงกลม ทางซ้าย หนึ่งภาพ ทางขวาหนึ่งภาพ ซ้ายขวา ทำไมคะก็จะเท่ากันคือความสมดุลกัน ความสมดุล แบบสองข้างเท่ากัน นะคะมีต้นไม้สองต้น ต้นนี้อีกหนึ่งต้นคือสองข้างเท่ากัน ความสมดุลแบบ สองข้างไม่เท่ากันก็คือ มีรูปวงกลมหนึ่งรูปอันนี้เป็นกว้างกว่าก็จะเป็น รูปวงใหญ่แล้วก็สามเหลี่ยม ฝั่งซ้ายมีสี่เหลี่ยมด้วยกว้างขวาไม่มีมีแค่สามภาพ ฝั่งซ้ายมีสี่ภาพ นั่นก็หมายถึงว่าความสมบูรณ์แบบสองข้างเนี้ยไม่เท่ากันก็คือสองข้างนี้จะไม่เท่ากัน อ่า ความสมดุลโดยการจัดภาพลักษณะซ้ายขวาไม่เหมือนกัน แต่สามารถ ทวงน้ำหนักให้สมดุลกันได้อ่าดูที่ภาพ มองดูแล้ว มันจะทำไมคะ กว่างขวามันจะเหมือนหนักกว่า กว่างซ้ายจะเบากว่า พอดูดูรวมๆกันแล้วทำไมคะ จะเกิด ความ สมดุลกัน อ่า ภาพนี้ ทำไมคะ สองฝั่งเท่ากัน ภาพดอกไม้ ทำไมคะ เมื่อดูรวมๆแล้วก็จะเท่ากัน อ่า ความสมดุลโดยการจัดภาพให้มีรูปร่าง รูปทรงสีสันเหมือนกัน ทั้งซ้ายและ ขวา ทำไมคะ สองฝั่งนี้คือมีสีเหมือนกัน ก็คือ ความสมดุลโดยการใช้สี อ่า ภาพนี้สมดุลกันไหมคะ สมดุลกัน ภาพนี้ก็สมดุล ภาพนี้ก็สมดุลกัน อ่า อันนี้ความสมดุลด้วยสี ทำไมคะ ฝั่งนี้คือสีฟ้า อันนี้เขาก็จะเป็นสีเขียว ตรงรูปหน้าเขาก็จะสลับสีกัน มองดูแล้วก็ สอง ด้านซ้ายและขวาก็สมดุลกันนะคะ อ่า อันนี้ก็ พอมองดูรวมๆแล้ว ทำไมคะ สมดุลกัน ทั้งซ้ายและขวา จุดเด่น จุดเด่นคืออะไร จุดเด่นก็คือ ความชัดเจน สะดุดตา มีพลังดึงดูด มีความสนใจ และทำให้เกิดจุดเด่นก็คือ หลักๆก็คือการเน้นด้วยขนาดของรูปร่างหรือรูปทรง การเน้นด้วยแสงและเงา การเน้นด้วยเส้น การเน้นด้วยวรรณะสี อ่า นี่จุดเด่น อะไรเป็นจุดเด่นคะ อ่า ดวงไฟที่เปิดจะเด่นกว่าดวงอื่น เพราะดวงอื่นไม่ได้เปิดนะคะ อ่า อันนี้คือลูกบอลลูน จุดเด่นก็คือลูกนี้เป็นลายลาย ลูกอื่นจะไม่เด่น เพราะอยู่ไกล อ่า ความกลมกลืน ความกลมกลืนก็หมายถึง การรวมกันของหน่วยย่อยต่างๆ ซึ่งได้แก่ส่วนประกอบของศิลปะ คือจุดเส้น รูปร่าง รูปทรง สี พื้นผิว น้ำหนัก อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่าง และการจัดวางองค์ประกอบ เช่น จังหวะ ช่องว่าง ทำให้เกิดเป็นการประสานเข้ากันได้อย่าง ลงตัว อ่า ประโยชน์ ประโยชน์ อีกลักษณะหนึ่งของความกลมกลืนที่มีต่องาน ออกแบบทัศนศิลป์ก็คือ การใช้ความกลมกลืน เป็นตัวกลางหรือตัวประสานทำสิ่งที่มีความขัดแย้งกันหรือ สิ่งที่มีความ แตกต่างกันให้อยู่รวมกันได้ อันนี้ก็คือภาพที่กลมกลืนกัน การให้สีใกล้เคียงกัน ความกลมกลืน ก็มีอยู่หลายลักษณะก็คือ หนึ่งก็คือ ความกลมกลืนด้วยขนาด สอง กลมกลืนด้วยลักษณะผิว สาม กลมกลืนด้วยสี สี่ กลมกลืน จากสิ่งที่เหมือนกัน ห้า กลมกลืนด้วยเส้น หก กลมกลืนจากสิ่งที่คล้ายกัน อ่า อันนี้คือภาพแรกก็จะเป็นภาพที่การให้สี ทำไมคะ กลมกลืนกันใช่ไหมคะ สีไปในทางโทน ร้อน อันนี้เป็นโทนเย็น การใช้เส้นก็เหมือนกัน สีโทนเย็น มีอ่อนกลางเข้ม ทำให้ มีความกลมกลืนในภาพทั้งสองภาพ แนวทางสร้างความกลมกลืนในการออกแบบงานทัศนศิลป์ การสร้างความกลมกลืน ทางด้านโครงสร้างที่เกิดจากเส้นรูปร่างรูปทรงและองค์ประกอบ อ่า มาดูเส้นอันนี้ก็คือเส้นคลื่น มองดูแล้วทำไมคะ เคลื่อนไหว อ่า ภาพที่สอง มองดูแล้วเป็นภาพมีมิติ เส้นเดียวกัน การใช้เส้นก็คือแบบเดียวกัน เส้น เส้นโค้ง แต่ลักษณะของภาพไม่เหมือนกัน อ่า อันนี้มาดูภาพนี้ อันนี้ก็เส้นอะไรคะ เส้นโค้ง ภาพนี้จะเหมือนเคลื่อนไหว มาดูภาพเส้นภูเขา จะนิ่งๆ อันนี้จะเหมือนแบบมีมิติมากกว่า แต่มีความกลมกลืนกัน อ่า ความกลมกลืน อันนี้สีให้ความกลมกลืน ทั้งสามภาพ อันนี้ความกลมกลืนด้วยเส้น เพราะมันเป็นใช้เส้น ใกล้เคียงกันเป็นโค้ง ก็จะเกิดความกลมกลืน อ่า อันนี้ความกลมกลืนด้วยลักษณะผิว ความขัดแย้ง ความขัดแย้งก็คือความไม่ประสานสัมพันธ์ขององค์ประกอบศิลป์ ความไม่ลงลายกันเข้ากันไม่ได้ทำให้เกิดความแตกต่างในเรื่องทิศทางของเส้น รูปร่างรูปทรง ขนาดของสิ่งต่างๆ การให้เส้น ก็มีความไม่สัมพันธ์กัน ไม่ลงรอยกันนะคะอ่าความขัดแย้ง ความขัดแย้งก็มีหกลักษณะด้วยกันก็คือ ความขัดแย้งด้วยรูปทรง ความขัดแย้งด้วยขนาด ความขัดแย้งด้วยสี ความขัดแย้งด้วยลักษณะผิว ความขัดแย้งด้วยสี ความขัดแย้งด้วยรูปร่าง ความขัดแย้งด้วยรูปทรงก็คือ รูปทรงที่แตกต่างกันจะมีความขัดแย้งกัน ลดความขัดแย้งโดยเปลี่ยนรูปทรงให้มีความใกล้เคียงกัน อันนี้ก็คือความขัดแย้งด้วยรูปรูปทรงนะมีทั้งทรงกลมทั้งเส้นนะคะขัดแย้งกัน ความขัดแย้งด้วยขนาดนะคะในภาพ ภาพรูปพระด้านหลังก็จะใหญ่ ส่วนรูปพระด้านหน้าก็จะเล็ก ก็คือขนาดเล็กเนี่ยขัดแย้งกับขนาดใหญ่มาก แก้ความขัดแย้งโดยปรับขนาดให้มีความใกล้เคียงกัน อันนี้ก็คือความขัดแย้งด้วยขนาด แตงโมทำไมคะมีขนาดใหญ่ ส่วนส้มก็จะมีขนาดเล็ก แอปเปิลก็จะมีขนาดเล็กกว่า ความความขัดแย้งด้วยเส้นก็คือเส้นที่ไม่เหมือนกันก็จะเกิดความขัดแย้งกัน วิธีลดความขัดแย้งให้ปริมาณของเส้น ชนิดใดชนิดหนึ่งเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกชนิดหนึ่งเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความขัดแย้งด้วยลักษณะผิว ลักษณะผิวขรุขระจะจัดขัดแย้งกันลักษณะผิวที่เรียบหรือลักษณะผิวหยาบจะชัดเจนกับลักษณะผิวเรียบ การลดความขัดแย้งต้องลดหรือเพิ่มปริมาณลักษณะผิวให้ใกล้เคียงกัน ความขัดแย้งด้วยสี สีตรงกันข้ามจะขัดแย้งกันหรือขัดแย้งด้วยความเข้มของสี วิธีลดความขัดแย้งให้เพิ่มหรือลดปริมาณของสีตรงกันข้ามลงให้สีใดสีหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสีหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเข้มของสี ความขัดแย้งด้วยรูปร่าง รูปร่างที่แตกต่างกัน จะขัดแย้งกัน วิธีลดความขัดแย้งทำรูปร่างให้มีลักษณะใกล้เคียงกัน อ่า อันนี้เป็นใบงาน ที่คุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะ ใบงานเป็นใบงานที่สามให้นักเรียนอธิบาย ความหมายข้างล่างนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเอกภาพหมายถึง สอง ความสมดุลหมายถึง สาม จุดเด่นหมายถึง สี่ ความกลมกลืนหมายถึง ห้า ความขัดแย้งหมายถึง นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ ทั้งห้าข้อนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งในไลน์ตุ๊กติ๊กนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ